วิธีโก่งเวลาอ่านหนังสือสอบอ่านน้อยแต่ได้มาก คนฉลาดเขาทำยังไงกันวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาเล่าให้ฟัง ทริคนี้อ่ะพี่ใช้เองตั้งแต่มัธยมและมหาลัยพี่ก็ใช้เพื่อนพี่คนที่ได้ top top อ่ะเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันแล้วพี่ก็เพิ่งรู้อ๋อคิดเหมือนกันเลยนะเรา มันคืออะไรมาฟังกันเลย วิธีการโก่งเวลาที่จะทำให้เราประหยัด เวลาของตัวเองอะและเอาเวลาว่างของเราอะที่เหลือไปทำอย่างอื่น ไปดูซีรีส์ไปออกกำลังกาย ไปเล่นเกมอะไรก็ได้อะบางคนรู้เปล่าเด็กมหาลัยส่วนใหญ่มันมีแต่หัวกะทิกันใช่ไหมมันก็เอาเวลาไปฉลองกันนั่นแหละ คนพวกนี้นะคะเขามีวิธีคิดคล้ายกันมากเลยคือ เขาอะจะทำข้อสอบหรือว่าทำการบ้านด้วยตัวของเขาเองค่ะเขาเลือกที่จะไม่ได้ลอกเพื่อนทั้งหมด ถ้าเกิดเขาจะลอกอะคือเขาจะดูแค่ guideline เท่านั้นว่ามันทำยังไง เพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้คิดออกทั้งหมดเนาะ เราก็ดูเพื่อนไว้เป็นแค่ guideline แต่อย่าไปลอกทั้งหมดนะ ให้เราทำความเข้าใจด้วยตัวของเราเอง เพราะถ้าเกิดเราเข้าใจปุ๊บ เราจะทำข้อสอบทุกอย่างอะได้หมดเลย แค่นี้แหละ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย เอาแต่ลอกเพื่อนอย่างเดียวใช่ไหม แล้วไม่ได้ฝึกคิด พอสุดท้ายอะมันก็ต้องมาอ่านหนังสือสอบ ซึ่งมันเสียเวลาคูณ2คูณ3เท่า ไม่ดีกว่าหรอ ถ้าเราทำแบบฝึกหัดไปด้วย แล้วเราก็ได้ไปด้วย เวลาถึงเวลาใกล้สอบก็ไม่ต้องอ่านแล้ว ดีกว่าไหม แถมยังสอบผ่านด้วยนะ เป็นยังไงบ้างคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะ พี่มดguroogood